ค่ะคุณจะถ่ายยัง ของมาม่านะ มาม่าของเรามีคุณภาพค่ะ
น่ากินมากค่ะ
เอาเนี่ยครับผู้ตกเป็นเหยื่อนะครับผม
อร่อยครับ ลองชิมดูครับ
อ่ามาม่าแล้วครับร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนครับผม
เออร้อน
ถ้ากินกับกรอบนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ย
นี่ค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ค่าย พรีบีแคมป์หกค่ะ เย้ และตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ สี่ทุ่มครึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรกันบ้างนะคะไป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  ทำอะไรอยู่คะ กินมาม่าค่ะ ขนมนะคะมาม่าคือตอนสี่ทุ่ม ใช่อร่อยมากเลย คือจะบอกพี่พายว่าข้าวสามมื้อที่ให้มันไม่พอจริงๆค่ะ อ่า
เรากินจุมากเรากินจุมาก
อ่ะทีเด็ดของเราเว้ย เฮ้ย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 ทำอะไรกันอยู่อ่ะ เฮ้ เอาไปแต่เดี๋ยว อี บี เอ็ม อี บี เอ็ม นี่มัน อี บี เอ็ม ไม่ใช่หรอ กี่กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว หลายรอบหลายรอบ ไม่อยากเล่นบ้างไปดีกว่า เอานะคะก็กิจกรรมยามดึกของพวกเราแม่งไม่หลับไม่นอน อันนี้ที่เด็ด
อันนี้ที่เด็ดค่ะ
แอนแดน ปัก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 เลยเฮ้ยไฟอยู่ไหน ไม่เห็นไฟ
ให้เลยค่ะให้
ถามถามก่อนถามก่อน พี่ปอนคะพี่ปอนคะเอ่อตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำทำอะไรอยู่
เลขบวกเลข เลข
อ๋อเรียนคณิตศาสตร์ใช่ป่ะอ๋อความน่าจะเป็นใช่ไหม
ดวงไว้ดวงสำคัญเลยเนี่ย
โอ้โหข้อมือนี่พลิ้วมากนะคะดูนะข้อมือแบบพลิ้วมาก
นี่นี่คือบัตร
อันนี้อันนี้เล่นอะไรอันนี้เล่นอะไร
อะไรหรอ
ป๊อก กะลา แอบ
ป๊อก
ป๊อกค่ะให้ป๊อก จะบอกว่า แม่งจริงจังจริงๆนะเว้ย
ใช่นี่ไม่เถียงจริงอยู่ไม่ได้
ไม่เหลือไม่เหลือจริงอยู่ไม่ได้ว่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ คิวบอย
ครับชื่อชื่อพีทนะครับ พีทนะครับ โอเคปะโอเคปะโอเคปะ
ไม่หลับไม่นอน
เก็บไว้เป็น
ไอชื่ออะไรชื่ออะไร
นายครับ
ไอ้นั่นดังๆนาย
ชื่อนาย
เฮ้ยคือแบบไม่ถามพิธีกรบ้างไง
เอ้ยไปไปต่อต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะคิวบอยคนต่อไป
ทำอะไรอยู่ นี่คือ พี บี คิวบอยค่ะ
ซูมหน้าชัดๆครับผม ทะลุถึงสิวครับผม
แม่นสิว
เฮ้ยนี่เป็นช่างภาพอ่ะ
อ๋อเห็นสิว
อ่ะไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำอะไรอยู่
อ่าอ่าเร็วเร็วเร็ว
วันนี้เราพี่แพ้จอย
เออ เอ้ยชื่ออะไรนี่เกิดญี่ปุ่นนะครับผมเกิดญี่ปุ่น ฟูจิโอะนะ แสดงอะไรด้วยนะโกโบริเหรอเออไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เขียนเขียนโดเรมอนเขียนโดเรมอนเว้ย
โดเรมอน เอ้ยนี่
แล้วค่ายเราเนี่ยมีดาราเยอะมากเลยนะคะ
อ่า
อนาอะไรวะ
อ่าสวัสดีครับผม ผมชื่อโจ้นะ
เอ้ยโรงเรียนอะไรครับ
อยากเข้าภาคไหนอยากเข้าภาคไหน
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
ผมมาจากเพื่อนที่เตรียมครับอยากเข้าภาควิชานิติศิลป์
อ่า
ปีวะ
อ้าวนิ้งหน่องครับผม
สวัสดีค่ะ
นิ้งหน่อง
เออยังไง
อะไรอ่ะ
มอง
หนูก็เออนิ้งหน่องมาจากเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีอยากเข้าสถาบันบัตร
อะไรกันอยู่คะ อะไรนะอะไรนะ
ต่อต่อ
เฮ้ยใจทำใจใจทำใจอยู่ทำใจตอน สี่ทุ่มครึ่งไม่หลับไม่นอนขยันมากเลย
ว่าสวยไหมครับผม ซูมครับซูมขอมือหน่อยครับมือออกมือออกครับผม อ่า ไปไป
ดูดีกว่าเราเยอะมากคือเราแบบแบบไร้สาระ
ต่อต่อ
ไปไหน
ไปไป
ไปไหนอะ อ่ะโอเคโอเค
ตามไปนะครับผม
ฮะ สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่คะ กินมาม่าค่ะ โตยมาม่ากันอยู่นะคะอันนี้น้องแป้งจากอะไร
อีอี
น้องน้องอะไร
วิว
บิวโอเค เห็นไหมคะว่าค่ายเราโหดจริงนะคะไม่มีใครจับไฮโลเลย
อ่าอ่าคนนี้หน่อย
อะไร
อ่าอ่าเฮ้ยพิธีกรบอกชื่อมั้งเฮ้ยบอกยังวะ
นี่ไงต้องสองคนเว้ยไม่ไม่ไม่
อ่าอ่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปตัดไม่เป็นไรพูดพูดมาก่อน มันตัดได้
ขาว
เอ้ยตามไปนะผมต้องถ่ายที่ขาวๆเท่านั้นนะ
ดูบรรยากาศ
เฮ้ยยังไม่ได้นำสมุดเลย
ค่ะสำหรับ
แกแกต้องต้องต้องไปต้องของมันไม่เอา
กับคืนนี้นะคะก็เป็นคืนแรกที่ที่นี่แจกเอ่อสมุดกระจกให้เราอ่ะ ทำอะไรกันอยู่ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูเอ่อ บรรยากาศ ของเราของเราจากสมุดกระจกของเรานะคะ
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
อืม ไม่รู้ได้เสียงว่ะ
เราวิ่งเลยพี่ก็ถ่าย
อาจจะยังไม่คมเท่าไหร่เพราะว่าเออ
ก็ถ่าย
ยายายา
To be wherever you.